พร้อมไปเปียกกันหรือยัง ชาว ROV เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เพราะงานนี้เซอร์ไพรส์เน้นๆ ครั้งแรกของการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของแป้งซีบิง ครีเอเตอร์อันดับหนึ่งของไทยภายใต้สังกัด OSX Network กับการเป็นพรีเซนเตอร์สงกรานต์ ROV คนล่าสุดค่ะ พร้อมให้เสียงพากย์ในเกม และเปิดตัวสกินใหม่ นางสงกรานต์เทียรี่ ยังไม่พอค่ะงานนี้ขอแท็คมือ บิ๊ก D Gerrard เจ้าของเพลงดังอย่างรถไฟบนฟ้า ชวนชาว ROV วางเกม แล้วออกมาโยกให้โลกรู้ กับเพลงใหม่ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เพลง Festival Featuring ญาติเด็กบ้าน D Gerrard X Zbing แถมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ค่ะก็ไม่ธรรมดา นอกจากแป้งซีบิงและบิ๊ก D Gerrard แล้ว ยังมีกองทัพอินฟลูเอนเซอร์อีกเพียบ ที่เตรียมมาสาดความมันให้กับแฟนๆ และอัพความพิเศษยิ่งขึ้น ฉลองเทศกาลแห่งความสุขกับแคมเปญ 4.4 นี่มัน Festival สามารถกดรับสกินนางสงกรานต์เทียรี่ และสกิน D Gerrard มวยบ้านกันไปเลยแบบฟรีๆค่ะ เฟสติวัลสนุกแบบนี้ทั้งที่ ROV ก็จัดหนักให้แฟนๆ ได้ไปโดด ไปโยก ไปร้องเพลง Festival กันให้สุดเสียงแบบสดๆ ในคอนเสิร์ต Arena of Thai Rhythm ในวันเสาร์ที่ 12 เมษายนนี้ ลานหน้าศูนย์การค้า Central World ตั้งแต่เวลา 13:30 น.เป็นต้นไปค่ะ กับ line up ศิลปินมากมายค่ะ อาทิ โจอี้บอย กระแต Proxy และแน่นอนค่ะ D Gerrard X Zbing พร้อมสวนน้ำ ROV สุดอลังการสำหรับเพลงและมิวสิกวิดีโอเพลง Festival Featuring ญาติเด็กบ้าน D Gerrard X Zbing สามารถหาฟังและชมมิวสิกวิดีโอได้แล้ววันนี้ค่ะ และอย่าลืมไปให้กำลังใจแป้งซีบิงกันเยอะๆนะคะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN